ซึ่งในวันนี้ต้องบอกว่าชมพูอยู่กับสมาร์ทโฟนนะคะ ที่เป็นสมาร์ทโฟนตำนานจอพับจริงๆ แล้วก็ในวันนี้นะคะ ชมพูมีเครื่องจริงมาให้ดูกันผ่านในส่วนของสมาร์ทโฟน 5G กับแบรนด์ Motorola ทั้งในรุ่นที่เป็นตัวรุ่นคลาสสิกฝาพับแบบนี้กับในส่วนที่เป็นสมาร์ทโฟน 5G ที่ราคาดีมากๆเลยนะคะ นี่ตัวกล่องนะคะก็มีความหรูหราแบบนี้เลยนะทุกคนมาเป็นแบบนี้ทุกคนคือ feel ดีมากเลยอะแค่กล่องก็คือเห็นถึงความ luxury แล้วนะคะ มีความหรูหราก็แง่ละนะคะ ราคาเกือบ 50,000 นี่ก็จะมีเป็นในส่วนของตัวเหมือนโดมอะทุกคนนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้อะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนิดนึงแล้วกันซื้อดึง นี่ค่ะ เปิดมาเรียบร้อยแล้วอะตัวกล่องนะคะขออนุญาตวางไว้ก่อน เปิดด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตัวกล่องเนี่ยถ้ามองจากมุมด้านบนเป็นแบบนี้ นี่ ตัวเครื่องนะคะ อยู่นี่ชมพูเปิดเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะคะ และนี่ก็คือสมาร์ทโฟนนะคะ หน้าจอพับได้ รุ่นคลาสสิกนะที่ใครเป็นแฟนสมาร์ทโฟนตั้งแต่ยุคที่เป็นตัว feature phone นะ คือถ้าดูดีๆเนี่ยเราจะไม่เห็นในเรื่องของตัวรอยอ่ะวางเขาไว้ก่อนนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขามีให้มานะ อันนี้ที่เขาแถมมาให้นะคะ ทุกคนหน้าตาของเจ้าตัวนี้ไม่ใช่แว่นนะคะ ไม่ได้แถมแว่นมาให้นะทุกคนไม่ได้ซื้อ Motorola Razr แล้วจะแถมแว่นมานะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นอะแดปเตอร์นะคะ ซึ่งมีตัว Turbo Power Charge นะคะ 15 วัตต์มาให้ ซึ่งถามว่าเอ๊ะ เครื่องตั้ง 40,000 กว่าทำไมตัวชาร์จเร็วให้แค่ 15 วัตต์ ทุกคนอย่าลืม นี่ดูตัวน้องก่อน ตัวน้องเป็นตัวเล็กนะคะ เครื่องตัวเล็กเนี่ยแบตอยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมเท่านั้นเองนะ แล้วยิ่งเป็นสมาร์ทโฟนจอพับแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้แบตมา 5,000 หรือว่า 4,000 กว่านะคะ นี่ก็แบตอยู่ที่ 2,800 การใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย 1 วันได้อยู่นะ พร้อมกับตัวที่เป็น Turbo Power Charge เนี่ย 15 วัตต์นะคะ อุปกรณ์มีอะไรอีก มีคู่มือ ทุกคนคือดูหรูหรามากอะมีความเป็น business มากเลย มีอะไรอีกนะคะอ่ะวางกล่องไว้ก่อน มีเป็นตัวหูฟัง หูฟังเป็นแบบไหนเดี๋ยวดูนิดนึง ตัวหูฟังนะคะ เป็นหูฟังแบบนี้ รู้สึกเหมือนมีความเป็นจุกแบบนี้เหมือน in-ear นะทุกคน อันนี้ก็คือตัวหูฟังนะที่เขามีมาให้ โอเค มีสายชาร์จนะคะ ที่เป็นสายชาร์จแบบ Type C โอเค มีอะไรอีกในกล่อง มีจุกยางนะคะ เป็นจุกซิลิโคนแบบนี้มาให้ด้วย มีอะไรอีก อ๋อ แปลว่าถ้าเกิดเขาให้ตัวแปลงนะคะ หูฟัง 3.5 มาให้เนี่ย แปลว่าไม่มีหูฟัง 3.5 นะ จะเป็นแบบสาย Type C ใส่กับตัวหูฟังแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็มีมาให้ในกล่องไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าเสียเงินไปก็ 40,000 กว่าบาทแล้วนะ เข็มจิ้มซิมนะคะ ทั้งหมดที่คุณนะคะ จ่ายเงินไป 44,990 บาทกับ Motorola นะคะ razr 5G อย่างแรกนะเรามาดูกันในส่วนของตัวหน้าจอกันก่อนนะคะหน้าจอตัวนี้นะคะเป็นหน้าจอในส่วนของตัวหน้าจอนอกเนาะขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ 2.7 นิ้วนะคะอัตราส่วนจะเป็น 4:3 นะคะซึ่งเราสามารถที่จะใช้งานนะคะผ่านหน้าจอได้มีขึ้นรหัสแบบนี้แล้วถามว่าในรุ่นนี้ในเรื่องของความปลอดภัยในการปลดล็อกต่างๆสามารถทำแบบไหนได้จะมีเป็นสแกนลายนิ้วมือตรงนี้นะซึ่งชมพูได้ทำการสแกนเรียบร้อยแล้วแบบนี้เป็นต้นเมื่อสักครู่นี้ชมพูดู Netflix ค้างไว้นะคะซึ่งเราสามารถที่จะใช้จอเล็กแบบนี้เนี่ยได้หลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูหนังหรือการใช้งานด้านอื่นๆนะก็สามารถที่จะใช้งานได้อาจจะปลดล็อกลายนิ้วมือนิดนึงมันจะมีปุ่มนะคะนำทางอยู่ด้านล่างนะซึ่งก็สามารถใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยได้ส่วนตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของนี่ข้อต่อแบบนี้เนาะด้านหลังก็เป็น feel แบบนี้เลยนะคะไม่มีอะไรด้านล่างสุดนะคะจะเป็นในส่วนของตัวลำโพงมาเป็นลำโพงเดี่ยวไม่ได้เป็นลำโพงคู่แต่อย่างใดนะคะด้วยความที่เขาเป็นจอพับนี่แหละนะคะได้มาเป็นลำโพงเดี่ยวพอร์ตชาร์จเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C แล้วก็ส่วนซิมเนี่ยรู้สึกว่าจะใส่ได้ซิมหนึ่งพร้อมกับ eSIM นะคะเป็นแบบนี้นะที่ใส่ซิมนะคะแล้วก็ตัวกล้องที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะพอเรากางออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้ ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะขนาดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 6.2 นิ้วนะคะเป็นหน้าจอแบบ OLED feel สัมผัสเนี่ยถ้าดูจากตัวหน้าจอทุกคนจะเห็นได้ว่ามันไม่มีรอยต่อมันจะไม่มีข้อพับเลยทุกคนเห็นไหมคือมันไม่มีข้อพับเลย แบบนี้นะคะแต่เมื่อเราสัมผัสทุกคนลูดขึ้นลูดลงแบบนี้เราจะได้ความรู้สึกทันทีว่าเนี่ยมันจะมีเป็นร่องๆอ่ะทุกคนด้วยความที่มันพื้นไม่ได้เรียบเพราะว่ามันเป็นจอพับแต่ว่าข้อดีของตัวโมโตโรล่าในเรื่องของตัวฝาพับเนี่ยเขาทำได้ชนะเลิศอยู่แล้วนะ เป็นตัว P OLED เนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าจอพับแบบนี้นะคะขนาดหน้าจอ 6.2 ในส่วนของตัวอัตราส่วนนะคะอยู่ที่ 21:9 เนาะใครที่ใช้ในเรื่องของการดูหนังก็จะได้ feel แบบเหมือนดูภาพยนตร์โอเค refresh rate อะไรต่างๆก็คือ 60 นะคะทั่วไปแล้วก็จะมีกล้องหน้านะคะด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวกล้องหน้าให้ความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเป็นเหมือนตัว flip นะสำหรับตัวแบรนด์ Samsung เนี่ยคือเขาจะเป็นหน้าจอที่พับแล้วแบบติดมาเลยแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นกรอบชัดเจนตามสไตล์ของ Motorola ที่เป็นรุ่นแรกๆเลยนะที่ทำในส่วนของหน้าจอพับออกมาแบบนี้นี่คือความคลาสสิกเอาจริงๆตัวนี้ถามว่าตอบโจทย์สำหรับใครคือต้องบอกว่าเป็นแฟนๆนะแล้วอยากได้ความคลาสสิกของเขาตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนตรงนั้นมากกว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้เน้นหวือหวามากขนาดนั้นนะคะซื้อในความคลาสสิกซื้อในความที่แบบเก็บชอบในแบรนด์โมโตโรล่าอะไรประมาณนี้ด้านหลังพอกางออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้จะมีในส่วนของตัวหน้าจอเช่นในกรณีที่ เราถ่ายรูปจากตัวกล้องหลังนะคะ กล้องหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามาเป็นกล้องเดี่ยว ทั้งที่มือถือเดี๋ยวนี้มากันเป็นแบบ 4 กล้อง 5 กล้อง 6 เลนส์ everything jingle bell แต่นี่มากล้องเดี่ยวนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะให้มาเป็นกล้องเดี่ยวก็จริง ชมพูไปลองถ่ายรูปมาแล้ว ก็ไม่ไก่กานะทุกคน คุณภาพถือว่าโอเคเลยนะ ในส่วนของความละเอียดตัวกล้อง 48 ล้านพิกเซล เพราะว่าเขาก็มีในส่วนของกันสั่นนะคะ iOS มาเพิ่ม แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่จะทำให้ภาพเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ก็มาทดแทนกันในส่วนตรงนี้นะคะ สแกนลายนิ้วมือตรงนี้นะคะ พร้อมกับนะคะสแกนใบหน้านะเป็นแบบ Face Unlock ด้วย โอเค มีไฟแฟลชมาให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือนะคะดีไซน์โดยรวมของตัวเครื่อง เราไปดูกันต่อในเรื่องของตัวชิปเซ็ตกันบ้างดีกว่า ดีไซน์สวยเวอร์วังอลังแล้วนะคะ ในเรื่องของตัวสเปคเนี่ยเขาก็ให้สเปคมาที่เป็น Snapdragon 765G ซึ่งตัวนี้ก็รองรับ 5G นะคะ อย่างตามชื่อเลยว่าเป็น 5G ส่วนในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะเป็น MyUX นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว UI ของ Motorola นั่นแหละ Based on Android 10 มาพร้อมกับตัว RAM นะคะที่เป็นตัว RAM 8 GB นะคะ Storage เนี่ยอยู่ที่ 256 กิก แบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมแล้วก็มีชาร์จเร็วมาให้เป็นแบบ Turbo Power นะคะ 15 วัตต์ อันนี้สำหรับใครที่ใช้งานนะคะ ต้องบอกว่าการชาร์จแบตเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรเนาะด้วยแบตเตอรี่ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าตัวชาร์จเร็วเนี่ยก็มาอยู่ที่ 15 วัตต์ ในการชาร์จเนี่ยเมื่อเช้าชมพูลองชาร์จนะคะ แบตเนี่ยมี 10%ชาร์จประมาณเกือบ 10 โมงนะ 9 โมง 58 แบตเต็มนะคะตอน 11 โมง 48 100% ก็ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงในการชาร์จแบต ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งานอื่นๆอ๋อลืมบอกไปสามารถนะคะที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย 2.4 GHz หรือว่า 5 GHz ได้นะคะ Bluetooth นะคะเป็น Bluetooth 5.0 โอเค อ่ะ เราไปกันต่อสเปคอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูในเรื่องของการถ่ายรูปดีกว่าว่า ราคาประมาณนี้ในเรื่องของกล้องถ่ายรูปเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวกล้องนะคะ เรามาดูกันที่ตัวกล้องหลังกันก่อนนะว่าเขามีในส่วนของฟีเจอร์อะไรที่โดดเด่นมาก คือต้องบอกตามตรงว่าในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยจะเป็นแบบ normal มากอะทุกคน มันไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรที่มันโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยความที่เขามีเลนส์เดียวเห็นไหมคะ ทุกคนนะคะ ดูจากเลขตรงนี้นะ นี่ 2 3 และ อ๋อสุดที่ 8 นะคะ สุดที่ 8 เท่า แต่ว่าในระยะที่มันสามารถที่จะสุดๆ แล้วสามารถที่จะใช้ได้เนี่ย น่าจะเป็นระยะ 4 เท่านะคะ ก็ต้องใช้มือออโต้มือเอานะคะไหนลองถ่ายดูซิว่ารูปมันโอเคไหม อ่ะ ซูมไปแล้วนะคะ ในระยะ 4 เท่าเนี่ย คุณภาพของภาพจะเป็นประมาณนี้นะ มีโหมดอะไรมาให้บ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาที่เลนส์หลักก่อนแล้วกัน สามารถที่จะนะคะตรวจในเรื่องของตัวฉากจับวินาทีนะคะ เปิดแฟลชต่างๆ มีอะไร นี่นะคะ สามารถที่จะถ่าย portrait แล้วก็ในการดึงสีเฉพาะจุดได้ มีโหมดการถ่ายรูปกลางคืน ภาพเคลื่อนไหวพาโนรามา เซลฟี่กรุ๊ป แล้วก็มี live filter มาให้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกหนึ่งลูกเล่นที่นะคะ มีมาให้ อ่ะเป็นยังไงล่ะ ลองดูหน่อยนะ อ๋อ ทุกคนมันเป็นแบบ feel ขาวดำเหรอ คือยังไงอะ อ๋อ เป็น feel แบบ ฟิลภาพฟิลเตอร์ภาพขาวดำอะไรทำนองนี้นะคะกำลังประมวลผลนะ แปลว่ายังประมวลผลไม่เสร็จนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่รอเขาประมวลผลเฮ้อทุกคนเครื่องแอบร้อนอยู่เหมือนกันนะ เครื่องจะร้อนช่วงตรงนี้นะคะ มีความร้อนนะ ถ้าเกิดเราใช้ต่อเนื่อง นี่นะคะ คือรูปที่เราได้มานะ มีตัวเลือกอะไรอีกอ่ะ ตรงนี้สามารถเลือกได้แค่นี้นะคะ มี Panorama Selfie Group โหมด Pro Slow Motion นะคะ Timelapse แล้วก็มีสีเฉพาะจุด เดี๋ยวชมพูให้ดูรูปตัวอย่าง เรามาดูในเรื่องของตัววิดีโอกันหน่อย ตัวนี้สำหรับใครที่เอาไปใช้งานวิดีโอ เชื่อว่าส่วนใหญ่นะคะ Target ที่ซื้อไปเนี่ย หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่ลูกค้าที่ซื้อไปส่วนใหญ่นะคะ คิดว่าผู้ใช้งานเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นแฟนคลับนะคะโมโตโรล่าใช้งานโดยทั่วไปทำงานธุรกิจต่างๆ ติดต่อลูกค้านะคะ เพื่อความแบบดูหรูหราพรีเมียมอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เน้นใช้งานมากนัก ตัววิดีโอนะคะ สามารถถ่ายได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4K จะเป็น 30 เฟรมนะคะ ไม่ใช่ 60 เฟรม แต่ถ้าเกิดอยากได้วิดีโอที่เป็นแบบ 60 เฟรม ก็จะได้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะคะ ตัวกล้องหน้านะคะ จะได้แค่ Full HD 60 เฟรมเท่านั้น โอเค ซึ่งถ้าเราอยากได้รูปกล้องหน้านะคะ ปกติเนี่ยเราจะถ่ายเซลฟี่ตรงนี้นะเดี๋ยวหมุนกล้องมาเป็นเซลฟี่นิดนึง กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือโหมดเซลฟี่นะ ซึ่งเราสามารถปรับ beauty ได้ด้วยนะคะ การปรับ beauty ปรับอย่างไร เลื่อนขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะ เปิดแฟลช เปิดอัตราส่วนเท่าไหร่ หน้าสวยนะคะ ปิดเอาไว้ หรือว่าเราจะปรับเองอัตโนมัติ หรือไม่ใช่ เมื่อกี้นะคะ ปรับอัตโนมัติ หรือเราจะปรับเองก็ได้เหมือนกัน มี beauty มาให้นะคะ อย่าว่าน้องนะ น้องก็โอเคอยู่นะทุกคน เห็นไหมมีความเนียน ความละมุนในระดับหนึ่งเลย ซึ่งชมพูไป test มาให้แล้วเหมือนกัน วิดีโอนะคะ ได้แค่ Full HD 60 เฟรม แต่ถ้าเราไม่ชอบความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล เราสามารถที่จะถ่ายรูปนะคะ ผ่านตัวหน้าจอตัวเล็กนี้ได้ โดยการทำแบบนี้ทุกคน เช็คเขาเปิดไฟแฟลช คือถ้าต้องการนะคะใช้ในส่วนของการถ่ายรูปจากตัวกล้องหน้าเนี่ยนี่ขึ้นกล้องหน้ามาให้แล้วนะคะเราสามารถที่จะถ่ายรูปกล้องหน้าความละเอียด 48 ล้านได้อันนี้เก๋ๆคือมันไม่ได้ทำได้แค่ในเรื่องของการถ่ายรูปจากตัวหน้าจอตัวเล็กนี้เท่านั้นนะคะมันสามารถที่จะถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ด้วยนี่ทุกคนจะถ่าย portrait จากจอเล็กหรือว่าจะถ่ายเป็นวิดีโอนะคะถ่ายโหมดกลางคืนแบบว่าเฉพาะสีเซลฟี่โอ้โห everything ในเรื่องของตัว feature ที่สามารถทำได้ในกล้องหน้าก็สามารถถ่าย control ผ่านส่วนหน้าจอที่เป็นตัวเล็กนี้ได้ด้วยอ่ะพูดมาทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรูปตัวอย่างกันนี่คือภาพตัวอย่างทั้งหมดนะคะที่ชมพูถ่ายมาให้ถึงแม้ว่ากล้องตัวนี้ก็จะให้มาแค่กล้องเดียว 48 ล้านแต่คุณภาพในการถ่ายรูปเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือฟีเจอร์ที่ชมพูใช้นะคะเป็นในส่วนของการตัดสีเฉพาะจุดอันนี้ก็คือถือว่าทำได้ดีนะถ้าเกิดใครที่มีความคุ้นเคยกับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์นะคะตัวแบรนด์หนึ่งที่เขาจะเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปแบบนี้เหมือนกันซึ่งใน Motorola Razr 5G เนี่ยก็ทำได้ เห็นไหมคะสีฟ้าคือเป็นฟ้าเลยอะทุกคนเฮ้ยกล้องก็ไม่ไก่กาอย่างที่บอกอันนี้เป็นวิดีโอ 4K นะคะ ก็จะบอกว่าดูดเสียงรอบข้างเนี่ยมาครบๆอันนี้ก็คือรูปตัวอย่างการถ่ายรูป Portrait นะคะในกล้อง Motorola Razr 5G ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถทำออกมาได้ดีเนี่ยมีฟิลเตอร์ให้เราใช้ด้วยอย่างฟิลเตอร์เนี้ยดีมากเลยนะคะเห็นไหมทุกคนรูปในกล้องนี้ก็ไม่ได้แย่นะถ้าแบบสวยอ่ะนี่ขนาดแบบไม่สวยนะคะยังถ่ายออกมาเลิศขนาดนี้ถ้าแบบสวยจะถ่ายออกมาดีขนาดไหนนะ เอาสิ นะคะ
อันนี้นะคะเป็นการอัดวิดีโอกล้องหน้านะคะ ในแบบที่เราพับฝาจอมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นจอเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่ง
อ่ะในคลิปนี้นะคะชมพูก็ถ่ายในส่วนของการถ่ายวิดีโอที่พับฝาลงมาแบบนี้เนาะโอเค อันนี้ก็คือรูปเซลฟี่ที่ชมพูถ่ายนะคะอันนี้เป็นตัวพับฝานะคะตัวเครื่องเนี่ยลงมาแล้วก็ถ่ายจากตัวกล้องหลังนะคะที่เป็น48ล้านนี่คุณภาพภาพที่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการถ่ายรูปเซลฟี่นั่นเองค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของตัวกล้องนะคะทั้งเป็นตัวกล้องหน้าความละเอียด20ล้านพิกเซลพร้อมกับตัวกล้องหลังที่มีมาให้48ล้านพิกเซลตรงนี้สรุปรวมเลยแล้วกันสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้30 เฟรมอยากได้60 เฟรมก็ใช้เป็นแบบ Full HD กล้องหน้านะคะความละเอียด20ล้านพิกเซลถ่ายรูป beauty มีโหมดกลางคืนแล้วก็มี portrait ถ่ายมาให้แบบสวยๆสามารถที่จะถ่ายเซลฟี่กับตัวกล้องหลังได้อีกด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของตัว entertainment ต่างๆกันบ้างดีกว่านะคะว่าการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเรามาดูในส่วนของการดู YouTube หน่อยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวชมพูขออนุญาต search ให้แล้วกันเนาะตัวจอนะคะจะดูได้ความละเอียดแบบ HD เนาะ นี่นะคะได้แค่ 720p นะ มืดสนิทแบบนี้อัตราส่วน ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวนะคะ
My whole life, I trained to
หรือจะตั้งดูโค้งๆแบบนี้ก็ได้นะ
This world has changed.
ทุกคนคือถ้าเห็นโดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูได้ความละเอียดนะคะ 720p แต่ว่าภาพของตัวจอมันค่อนข้างสวยมากจริงๆนะทุกคน อ่ะในเรื่องของตัวเสียงคุณภาพเสียงโอเคเลยแล้วก็อัตราส่วนเนี่ยเป็น 21:9 เพราะฉะนั้นเวลาการรับชมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างดีเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันหน่อยแล้วกัน ก็เสียงก็คือใช้ได้นะทุกคนชมพูต้องเปิดรัวๆนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว Netflix กันบ้างดีกว่านะคะว่าการรับชมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะถ้า Netflix เนี่ยคุณภาพของตัวหน้าจอนะก็จะได้แบบว่าเต็มจอมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขารองรับอัตราส่วนที่เป็นแบบภาพยนตร์นะคะ จะเห็นไหมเอ่ยเนี่ย โหเสียงโดยรวมถือว่าเสียงดีนะคะ
นั่นมันสิ่งประดิษฐ์ของศาสตราจารย์
ดูหนังฟังเพลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นแบบนี้นะคะทำงานคุยติดต่อธุรกิจการค้านะคะพูดต่อรองโอ้ยเครียดจังเลยค่ะอยากได้การผ่อนคลายแบบเบาๆบางทีเราแบบโมเมนต์นะคะทำงานมาหนักก็อยากมีผ่อนคลายกันบ้างแหละเนาะแน่นอนว่าตัวนี้ให้ชิปเซ็ตนะคะที่เป็น Snapdragon เนี่ยมันสามารถที่จะเล่นเกมได้นะทุกคนแต่ด้วยความที่ตัวเครื่องหรูหรานะเดี๋ยวเรามาดูอย่างตัว Asphalt 9กันนิดนึงแล้วกัน โหลำโพงดีมากไปทุกคนแต่มันจะปิดนะปิดลำโพงตรงนี้ ไปเลย ทำไมชิดขอบขนาดนี้ล่ะ อ้าวชนไปแล้ว ชมพูแนะนำนะว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อสมาร์ทโฟนตัวนี้ไปแล้วแบบเล่นเกมจริงๆอ่ะใส่หูฟังดีกว่าเพราะมันปิดลำโพงนะคะทีนี้เดี๋ยวชมพูจะมาให้ดูนะคะในส่วนของตัวฟีเจอร์ที่สามารถใช้ผ่านตัวหน้าจอตรงนี้ได้คืออันนี้คือดีมากอย่างเช่นในกรณีที่เราต้องการใช้สมาร์ทโฟนมือเดียวแล้วก็ไม่อยากเปิดนะคะในส่วนของตัวที่มันเป็นฝาพับเนี่ยอยากใช้ที่เป็นแบบนี้เลยคือมันตอบโจทย์ในการใช้งานมือเดียวมากๆนะคะเราปลดล็อกก็แค่สแกนนิ้วมือแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยแล้วเนี่ยดูการแจ้งเตือนมีอีเมลมีเงินเข้าเท่าไหร่โอนเงิน100 ล้าน หุ้นขึ้นหุ้นตกอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเราก็สามารถที่จะดูได้ประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะ add นะคะแอปพลิเคชันเนี่ยผ่านหน้าจอตัวเล็กได้ด้วยนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันในการรองรับเนี่ยมีให้เยอะมากๆเลยนะมากกว่ากี่แอปพลิเคชันล่ะดีสำรวจได้นะทุกคน สามารถนะคะที่จะเรามาเลือกตั้งค่าได้ว่าอยากให้แอปพลิเคชันไหนที่ขึ้นบนจอเล็กแบบนี้นะคะ ตัวจอเนี่ย 2.7 นะ นี่ Netflix ก็รองรับนะคะชมพูลองเข้าไปให้ดูแบบนี้นะ เราเล่นที่ค้างไว้ แต่หน้าจอมันก็จะเล็กมากๆอะทุกคนเนี่ย ดูหนังหน้าจอขนาดเนี้ย เปิดเสียงสุด
มือนาย มันจึงเป็นของนาย
คือมันใช้งานได้เยอะนะในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้ มีเกมแบบนี้ด้วยนะทุกคน เล่นเกมแบบคลายเครียดเพลินๆ ยุค 90 อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้น่ารักจัง คิดถึงเหมือนตอนสมัยแรกๆที่เรามีโทรศัพท์ แบบอารมณ์เล่นกลมงูเกมงูอะไรอย่างเงี้ย ฝากไว้นะคะสำหรับ Motorola Razr 5G ตัวนี้นะ ใครชอบก็ลองดูนะคะ เผื่อใครที่เป็นแฟน Motorola อยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็กลับมาแล้วนะ กับสมาร์ทโฟนที่เป็นแบบฝาพับแบบนี้ราคาอยู่ที่ 44,990 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาติดตามกันในไลฟ์สดสยามโฟนนะคะ ซึ่งก็เป็นวันสุดสัปดาห์แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ กันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน